สวัสดีครับ อุ้ยอ้าวโดนเลย
อ้าว
โดนจก
<laughs>
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
<chuckles> พี่กิต พี่กิตมันมากินแจงแน่
สวัสดีครับ อุ้ยมันตกมันมันมันอยู่หลังพี่มันอยู่หลังพี่
Oh my god พี่กิต ไหนอะ
อืม
ไหนบอกว่าจะพามาล่าท้าผีไหนบ้านผียังไม่เห็นจะมีเลย ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยตรงเนี้ย
เนี่ยเขาบอกตรงนี้มันซอยเปี่ยวเนี่ยแถวนี้ดูดิมีคนวางเครื่องเส้นตรงนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โฮ เขามาทำพิธีกรรมอะไรกันน่ะ
ดูดิ
เขามาเล่นกันหรือเปล่า แบบแกล้งคน อะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮดูหมูสิ
โอ้หมูเป็นตัวเลย หมูเป็นตัว
กินได้ไหมอะ หิวพอดีเลยเนี่ย
โอ้โหกินของผีอะไรเนี่ยไม่ดีหรอก
โอ้โฮ ไม่เห็นจะมีอะไรเฮี้ยนเลย อุ๊ย ตุ่ม ไอ้โอ่งนี่เหมือนผีไทยเลย แบบเจอปอบแล้วลงตุ่ม อย่างเงี้ย ดูศาลโอ้โฮ
เออ นี่พี่พา
ศาลร้างเต็มไปหมด
พาไปดูจุดพีคนี่
ไหน
ท้ายซอยนี่เขาเพิ่งจัดสดๆเลยนี่
อ๋อ สาธุหลวงพ่อ
นี่อีเวนต์อีเวนต์สดๆเลย อีเวนต์ใหม่ล่าสุด
ไหน ๆ ๆ ๆว้าย
งานศพ อีเวนต์ใหม่ล่าสุดเลย
<chuckles> อิเวนต์ใหม่จริง
เออเพิ่งจัดเลยเนี่ย
งานศพใครอะ อย่าบอกนะว่า ไม่ใช่พี่กิตใช่ไหม?
ไม่ใช่ดิมันนั่งยืนอยู่ข้างๆด้วยกันนี่ โอ้โหนี่
อ๋ออุ๊ย
เอาขึ้นไปนั่งบน โอ้โห จุ๊บแจง เอางั้นเลยเหรอ
<chuckles> พี่กิตลองขึ้นมานั่งสิ นั่งได้ไหม?
นั่งได้เหรอ เอาโอเค
ไม่รู้ <chuckles>
นั่งด้วยกันเลยแหละ
แต่ว่าน่าจะมีเรื่องราวเฮี้ยนเกิดขึ้นกับเราแล้วล่ะ
โอ
เอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยนะคะ
้
ก็ต้องขอสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงและพี่กิต EVA Gamer ครั้งนี้นะคะ เรามาอยู่ด้วยกันใน map Roblox นะคะ กับ map ที่มีชื่อว่า นางรำ ซึ่งเป็นผีไทยนะคะทุกคน
โอ้
น่ากลัวมาก เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย มาพี่กิตมา
นี่ โอ้โหไป let's go ที่ไหนเนี่ย
มันมีหลาย chapter เหรอเนี่ย ไม่รู้อะ พี่กิตพามาล่าผีที่ไหนเนี่ย ทำไมรอบข้างมันมืดหมดเลยอะ
เปิดไฟได้นะ
ไม่มีอะไรอุ๊ย
กิ่งไม้
หิน ตกใจหมดเลยนึกว่าหัวกะโหลก หรือว่าเราต้องตามทางที่มันมีแสงไฟไปเรื่อยๆอะ
บา นี่นี่จุ๊บแจงทางนี้ทางนี้ ทางนี้
ฮะ
นี่ทางนี้เลย มีวิทยุอยู่นี่
อุ๊ยมีวิทยุเก่า ๆ ด้วย ทรานซิสเตอร์
นี่ต้นไม้มีผ้าสามสีผูกด้วยนี่
ไหน โอ้โฮ ตรงกับความเชื่อของบ้านเราเลยอะ สาธุ
อืม อุ้ย เสียงอะไรอะ
กลัวอะ
ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
เสียงแจงเหยียบดิน โอ้ทางนี้มันเปลี่ยวมากเลยนะ
โอ้นี่เขา
มันจะไม่มีโจรใช่ไหมเนี่ยพี่กิต
อืม ขนาดพี่ว่าโจรยังกลัวตรงเนี้ย
ก็จริง นี่เราใจกล้ามากเลยนะ
โอ้เนี่ย ศาลพัง
อุ๊ย จริงด้วย เขาบอกว่าศาลแถวนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะไม่มีศาลไหนที่แบบว่าตั้งได้เลยอะ จะพังไปหมดเลย ดูอย่างอันนี้ แล้วก็นี่พี่กิตดูตรงนี้ดิ
เขาน่าเขาเรียกว่าเอาศาลมาทิ้งแถวนี้ไง จุดทิ้งศาลไง
อุ๊ย ทิ้งทำไมอะ ทำไมไม่หาที่ทิ้งดี
เอาศาลผุๆพังๆ
ๆ อะจริง ๆ แล้วการทิ้งศาล หรือว่าการทำอะไรแบบเนี้ย มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีเลยเนาะ มันจะต้องแบบทำพิธีด้วยอะพี่กิต แต่ว่าอันนี้เหมือนคนไม่รู้เรื่องรู้ราว
อืม
ดูเอาศาลมาทิ้งเต็มเลย แล้วก็ต้นไม้มีแต่ผ้าสามสีเต็มไปหมด เอาล่ะ
นี่โอ้โห
เรากลับดีไหมนะ <chuckles>
อุ้ยเดินมาขนาดนี้แล้วดูข้างหน้านี่อะไรไม่รู้เนี่ยเฮ้ยมีคนมีลุงมีลุงคุยกับลุงดิ
อุ๊ย อุ๊ย คุณลุง คุณลุง คุณลุงมาทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย คุณลุงเป็นสัปเหร่อหรือเปล่า
อุ้ย
ทำไมหน้าตาเป็นอย่างงี้ล่ะคุณลุง
พวกเธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันขอเตือนเลยนะว่าให้ออกไป ฉันเตือนพวกเธอแล้ว ถ้าเธอไม่ออกไปแล้วก็ เธออาจจะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล
เออ
อืม
ไม่หรอกมั้ง อุ๊ย ดูดิ พี่กิต ตรงนี้มันมีเหมือนเป็นทางปิดตายด้วยอะ เหมือนมีคดีฆาตกรรมอะไรแถวนี้หรือเปล่า หรือลุงเขาสร้าง ต้อง จงใจสร้างสถานการณ์ เพราะว่าอยากขโมยของ
เออเฮ้ยมันมีคดีอะไรหรือเปล่าจริงจริงๆนะตัดเลย
ไม่รู้อะ
ชึบ
ตัดเลย เออ โอ้
โอ้โห
ว้าว ต้นไม้รกมาก มองไปทางไหนเห็นแต่ต้นไม้ อุ๊ย
เฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวนะ
เขากดอะไรอะ
นี่มันเหมือนกับเขาวงกตเลยอะ เออ รู้สึกว่าเราจะต้องหาของบางอย่างเพื่อมาทำลายกำแพง อันนี้คือทางเขาวงกต โอ้โฮ
เราต้องทำลายกำแพงอะไรนั้นหรอ
ไม่รู้แฮะ
แล้วเราอยู่ตรงไหนอะ
เราน่าจะต้องไปที่จุดสีเขียวนะ อืม เราน่าจะอยู่ เราอยู่จุดเขียวหรือจุดแดงแล้วนี่
เราน่าจะอยู่จุดแดงนะเนี่ยเราเข้ามาตรงนี้คือจุดแดงของเรา
โอเค
อ๋อนี่อันนี้คือน่าจะเป็น pickaxe นะเราต้องไปเอาอันนี้
อ๋อ ต้องเอา pickaxe ก่อน ถ้าอย่างงั้นเราต้องออกซ้ายเนาะ
ใช่ ออกซ้าย
ซ้าย ขวา ซ้ายแล้วออกขวา
นี่ นี่ซ้ายซ้ายอ๋อโอเคได้อยู่
ซ้ายซ้าย ขวา
ทางนี้แหละ
โอเค พี่กิตรอด้วย
ตรงนี้มันแท่นพิธีอะไรเนี่ย
เร็ว ๆ เปล่า ไม่รู้เหมือนกันแฮะถ้าเราอยากรู้เราต้องทำลายอะสิ
อืม เออมา
นี่ทางนี้เลย
ขมวน
น่าจะทางเนี้ยแหละ ซ้าย
อืม อุ้ย
ใช่ไหม ไป ๆ ๆๆซ้าย
ซ้ายซ้ายทีนึง เอาอันนี้อีกทีนึงอ่าทางนี้แหละพี่ว่าทางนี้เลย
โอเค เป๊ะนะ
เป๊ะเป๊ะ
ไม่ผิดนะ
ชัวร์แผนที่อยู่ในหัวเรียบร้อย
อืมพี่กิต <chuckles> อยู่ในหัวหรืออยู่ในไหน?
อยู่ในหัวอยู่ในหัว
อ๋อ โอเค
<laughs> นี่ไงใช่เลยนี่อุ้ย
ว้าย ตก อุ๊ย ตกใจ อะไรอะ ไม่รู้แล้วอะ คว้าไว้ก่อนแล้วกัน ฮึบ
เอา
เอาพลั่วมาถือ
กด F ค้าง
นี่เป็นเศียรพระนี่ พี่กิตตกใจหมดเลยอะ
เออทำไมใครทำอย่างนี้เนี่ย
ไม่รู้แฮะ ใครมาตัดไว้อะ ไอ้พวกโจรพวกนี้มันเลวจริง ๆ เลยเนาะ
อืม
สาธุ ไป ๆ ๆพี่กิตไป
ใช่ไหม ไปกลับไปที่แผนที่กันเหมือนเหมือนเดิมดีกว่า
โอ๊ะ ๆ ๆ พลั่วติด
เอาเอา
พี่รอด้วย
โอเคมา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 
กลัว
จะมีอะไรไหมหรือแค่เขาวงกตเฉยๆเนี่ย
เอาล่ะ น่าจะเขาวงกตเฉย ๆ มั้ง ไม่น่ามีอะไรหรอก มันจะมีอะไรได้ไงพี่กิต แจงบอกแล้วผีมันไม่มีจริง
อื
เราเคยเจอกันที่ไหน
ม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยนะ
อืม ไม่มี
โอ้ อ้าวผิดทาง
เราจะกลับไปดูแผนที่อีกครั้งหนึ่งนี่
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ ทางนี้ แจงจำได้อยู่
แวบ
นี่
ขวานี้ป่ะขวานี้ป่ะ
ใช่ ๆ ๆ ออกขวานี่ นี่ไงถึงแล้ว โอเค ณ ตอนนี้นะคะ ท่ามกลางเขาวงกตที่น่าสะพรึงกลัว เราได้พลั่วมากันคนละอัน ซึ่งพลั่วเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะเอาไปทำอะไรได้ ปิดไฟดู
อืม
เอ่อ เราน่าจะต้อง โอ้โฮ โอ้โฮ น่าจะต้องออกขวาข้างหน้าเนาะ
อ่าขวาบนป่ะขวาบนหน่อย
นี่เลยนี่
นี่ ใช่ใช่ใช่
มาทางนี้แล้วเราก็จะต้องออกขวา
อ่า
ขวาปุ๊บ ออกซ้าย
ซ้ายเออ
ตรงไป ตรงไปแล้วก็ตวัดนิดหน่อย
แล้วก็ซ้าย
ตวัดนิดหน่อย
อืม
โอ้โฮ แล้วก็ขวา <chuckles>
เนี่ยทางนี้ป่ะ
ทันไหมอะ?
นี่แหละทางนี้แหละเฮ้ยมันไฟไฟไฟติดติดดับดับไงไม่รู้อ่ะ
เค ไม่หรอกนะ พี่กิตคิดไปเอง มันอาจจะแค่แบบกระทบกระเทือนนิดหน่อยไง
อุ้ย
แบตอาจจะหลวม งี้
อืมข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าพี่ว่าข้างหน้า
ไม่ ๆ ที่ไม่ใช่เดิน ไม่ใช่กลัวหลงหรอก กลัวผี
เอากลับนี่ไงนี่ไงนี่ไงจุดนี้เลย
<chuckles> เค เฮ้ย ตัวอะไรอะ อ๋อ นึกว่าหมาหิน
ก้อนหิน
โถ่เอ๊ย ตกใจหมด
ขุดเลยนะ
โอเค ฮ
ฮึบึ
บ
นี่ไงเรียบร้อยรูมันเริ่มวิอ้าว
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ยพี่กิต
เฮ้ยวัดในพระในถ้ำอ่ะ
ฮะ
อุ้ย
แล้วอย่างงี้เราก็ออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วอะสิ
เฮ้ยเสียงกับใครอ่ะ
ไม่รู้แฮะ เราต้องทำอะไรล่ะเนี่ย น่ากลัวอะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหซ้ายขวาเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมันมีอะไรแดงๆด้วยอ่ะ
ไปดูไหม?
ไปไปไปเฮ้ยมีใครยืนอยู่อ่ะ
ไป บ้า ใช่คนหรือเปล่า?
มีคนยืนอยู่นะอืมบรรยากาศสุดยอดโอ้โหมีเจดีย์
โอ้โฮ
มีอะไรเยอะเลยโอ้
ใครเขามาก่อไว้ตรงนี้เนี่ย เจดีย์น่ากลัวมาก นี่เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะพี่กิตไม่งั้นเราต้อง
หาหุ่นไม้ให้ครบ
เออ หาหุ่นเลยเหรอ?
เออแล้วนำมาใส่ในตำแหน่งที่วางของห้องตามแผนที่บอก
อื้อฮือ
โอ้โหหุ่นไม้สิบเอ็ดตัว
แล้วหุ่นไม้หน้าตาเป็นยังไง?โอ้
อืม
หุ่นนางรำ เราเอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน ฮึบ
เออได้ตัวแล้ว
ได้แล้ว เอาไปวางไหนล่ะ?
โอ้โห นี่ไงเขาบอก put in here ตรงนั้น
โอ้ แล้วทางเดินก็คือเดินยากเกิน ตอนนี้เจมี หนึ่ง ตัวแล้ว พี่กิตพาไปตรงนู้นหน่อยสิ
ไปซ้าย
แป๊บหนึ่งนะ ขอจำแผนที่ในหัวแป๊บ
<chuckles> ซ้ายขวาซ้ายอ่ะ
มาๆน่าจะทางนี้แหละ
นี่ไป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 
ฮึบ มันจะไม่มีอะไรใช่ไหมนะ?
เฮ้ยนั่นจุ๊บแจงพี่เจอตุ๊กตาตัวหนึ่งนะ
อะไร ๆ
นั่นนั่นแดงๆเห็นไหม
ไหน ๆ ๆ ไปเอาไปเอาก่อนไป
แดงๆเห็นไหม เออนี่ใกล้ๆเลยไม่ไม่ต้องไปไหน
มันใช่ตุ๊กตาจริง ๆ ใช่ไหม?
น่าจะตุ๊กตาแหละอืม
เหมือนเสียงเท้าที่เราเดินกันมา สอง คนน่ะ เหมือนไม่ใช่มี สอง แล้วนะ ตอนเนี้ยเหมือนได้ยินเสียงของคนอื่นด้วยอะ
หุ่น
อุ๊ย คิดไปเองแหละบ้าไม่มีหรอก
โอเคไปได้หนึ่งตัวแล้ว
ฉันไม่น่าให้พี่กิตพามาดูผีล่าท้าผีเลยอะ แล้วพี่กิตพามาที่ไหนไม่พามา
เอา
พามาวัดร้างเนี่ยนะ
ก็
วัดในถ้ำอะ มันเฮี้ยนเกินไปไหม
ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ โอ้ก็เห็นเขาบอกว่าไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรกัน
โอ้ แน่ใจว่าไม่มีอะไร อุ๊ย มีตุ่มด้วย หลบตุ่มได้ไหมเนี่ย
เออหลบตุ่มได้ป่ะ
ดูซิ ไม่ได้อะ
โอเคหุ้ยตุ๊ก
เฮ้ยพี่กิตเจออีกตัวหนึ่งแล้ว
เอาแล้ว
ตัวที่ สาม ตัวที่ สาม ฮึบ
โอ้
เรียบร้อย
อุ้ยมีวันนี้ครับอุ้ยอุ้ยข้างหน้าอุ้ย
ว้ายว้าย
ตัวอะไรอะจุ๊บแจง
ว้ายไม่รู้
อะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ากลัวมาก
อะไรอะ อะไรอะแวบ
เออ
ๆเฮ้ย
เหมือนเสียง เสียงเดินมันมาเลยอะ แต่มันไม่เห็นเรามั้งเมื่อกี้
เฮ้ยเออแวบๆเมื่อกี้แวบๆนะ เฮ้ย
ยังไม่ไปเหรอ
อุ้ยกระสือเหรอ
ไปหรือยัง
อุ้ยเอาเอา
ไม่ใช่ มันคือแมงมุมพี่กิต
โดนเลย โอเค
หลังจากที่เราโดนกำจัดไป เรากลับมาอยู่กันที่เดิม ไปพี่กิต เราต้องลุยแล้วล่ะ
โอเค
เราต้องหาใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย
นั่นเด
Oh my god หาหุ่นนางรำให้ครบทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว สอง คน สิบเอ็ด ตัวเลยเหรอ เยอะไปไหม
โอเค
โอ๊ย
สิบเอ็ดตัวแล้วเอาไปวางตรงนี้อือหือ
อืม อันนี้ก็คือแผนที่ เราอยู่ตรงจุดสีเขียว ซึ่งเราจะต้องวางของที่จุดสีแดง
ครับ ไป
ได้แล้ว เราจะเจอผีแมงมุมนั่นอีกไหมเนี่ย
เอาหุ่นไม้นี่ก่อน
พี่กิตไปเก็บเลยฝั่งนู้น โอเค
แมงมุมแมงมุม
อย่าเข้ามานะ
เมื่อกี้มันอยู่ทางซ้ายใช่ไหมงั้นเราหาทางขวาให้หมดก่อนไหม
ใช่ๆ
<laughs>
โอเคเปล่า
สรุปท้ายหลง
จะหลงทางไหมเนี่ย
เฮ้ย อะไรอะมีแขนอะไรอยู่นี่อ๋อไม้ไอ้บ้า
เฮ้ย ไม้ โอ้โฮ ตกใจหมดรากไม้ มันแทงทะลุ โอ้โฮ หินมาเลยนะ
ไม้ไม้แข็ง
เลื้อยมายังไงนี่
ไปได้สองตัวแล้ว
โอเค แต่ตอนนี้เรายังไม่นับนะ เพราะว่าเราจะต้องเอาไปวางก่อน
นับก็ต่อเมื่อวางเหรอ
ดูมุมดีๆพี่กิต ระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
นี่อีกตัวหนึ่ง
ตัวที่สาม
อ่ะอ่ะคนละสองตัว
เฮ้ย ตัวที่ สี่ อยู่นี่
เอาเว้ย เว้ยเว้ย
อะไร
มาหลังหลังทุกแจง
ว้าย แจงตาย
เอาตายเหรอตายไปเกิดไหน
หุ่นกระจาย
โอ้โห
แล้วคือโดนเอาไปหมดเลยอะ หุ่นแจงอะ หาใหม่
โอ้
ต้องหาทางขวาเปล่า นั่นไง ๆ ๆ มันตกอยู่ตรงนู้นพี่กิต
เอาของของที่จุ๊บแจงเก็บบอกนั้นนะหรือพี่เก็บน่ะมันมันกลับมาขึ้นมา
ที่พี่กิตเก็บ
เอ้า
มันน่าจะกลับไปอยู่จุดเดิมอะ
โอ้ no
ของพี่กิตตายเปล่าเมื่อกี้
ไม่ตายพี่วิ่งหนีมาคัน
โอเค ถ้าอย่างงั้นเราต้องหาใหม่ ให้ครบสิบเอ็ด
หรือว่ามัน
ตัว
มันสปอนใหม่
นี่ ๆ ๆมันอยู่นี่
มันสปอน
ใช่มันน่าจะ สปอน ใหม่ ฮึบ
งั้นเราเนี่ยงั้นเราวิ่งวิ่งวนหาอยู่แค่สองรอบสองอันนี้แหละแล้วก็เข้าไปเก็บไปใส่
ไม่รู้ว่าวิ่งแล้วอะ โอเค
อ่า
เราควรเอาไปใส่ก่อนไหม?
นั่นดิ มันมีหมดสี่ตัวตอนนี้
ฉันว่าเราควรเอาไปใส่ก่อนนะ ได้ <chuckles> ช้า ๆ ได้พร้าเล่มงาม ดีกว่าไม่ได้ใส่เลยอะ
เออ มีไหมอยู่ไหมจ๊ะ
เสียงใครมันเดินวะ เฮ้ย เจอ ๆ ๆ ๆ ตัวหนึ่ง โอเค
โอเค
เนี่ยแหละ ตัวเนี้ยแหละ เฮ้ย ควันอะไรอะ
ไปข้างบนจุ๊บแจง
ว้า
มันเกิดมันเกิด
ยมันมาได้ไงอะ
เหมือนมันเกิดอะ ไอ้คนควันตะเกีย
<chuckles> ถามเลยว่าควันอะไรอะ พี่กิต ทำไงดีอะ
อุ้ย
เราจะไปตรงนั้นได้ไหมอะ? ไปยัง
เฮ้ยมันเกิดมาอีกแล้ว
ถ้างั้นเราวิ่งเลยไหม?
เฮ้ยมันหายไปแล้ว เฮ้ยมันเกิดตรงนู้น
ไป
เฮ้ยมันเกิดไป
มา ๆ ๆ พี่กิตมา พี่กิตมา พี่กิตมาพี่กิตมา
มันวาร์ปไปเรื่อยเลยจุ๊บแจงนำไปจุ๊บแจงนำไปจุ๊บแจงจำได้ไหม
ไปไม่ถูกแล้ว จำไม่ได้ พี่กิตทางไหน?
โอ้แย่แล้ว
ไม่รู้ว่าเจอ เจออีกตัวหนึ่งเก็บก่อน
ทางนี้แหละ
ตาม ตรงไปพี่กิต ตรงไป ตรงไป ว้าย พี่กิตวิ่งวิ่งมา
อุ้ยวิ่ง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 ซ้าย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 
<laughs> อย่ารอดออกไปจากที่นี่ เก็บก่อน ฮึบ
อึ๊บ อุ้ย
อย่านะ มันไม่ตามมา มันไม่ตามมา ตรงนี้ไม่มี
มีตัวหนึ่ง
เออ เก็บเลย ๆ พี่กิตได้กี่ตัวแล้วเนี่ย?
อ๋อพี่เก็บได้สี่
ตอนนี้แจงมี ห้า ตัว
อุ้ยแล้วทางเก็บอยู่ไหนอะทางนี้เหรอ
น่าจะใช่มั้ง น่าจะทางเนี้ยแหละ
เฮ้ยเจออีกตัวหนึ่ง
เก็บได้เปล่า?
ได้ห้าแล้ว
โอเค อุ๊ย เหลืออีกแค่ตัวเดียวเองนะเนี่ย ถ้าอย่างงั้นเราเอาไปใส่ก่อนดีกว่าพี่กิต เราจะได้ เอ่อ ตายได้อย่างแบบไม่ต้องมีอะไรเป็นห่วง อะ
นี่เข้ามาในถ้ำนี่เหรอ
น่าจะใช่มั้ง โอ้โฮ สายสิญจน์อะไรไม่รู้ระโยงระยางเต็มไปหมดเลยอะแถมมีเครื่องเซ่นไหว้เต็มไปหมด
นี่เนี่ย
อุ๊ย นี่ไงแท่น
เอามาวาง
เปิดเผย หรือหาผลไม้
ไปแล้วนะ ฮึบ ครบแล้ว เฮ้ย พี่กิต
อ้าว อะไรเนี่ย หาหัวเจ็ดหัว
ฮะ
จุ๊บแจงอยู่บนหัวพี่
หาหัวอีก เจ็ด หัว จากนั้นนำมาใส่ในห้องนี้ ตอนแรกเป็นภาษาอังกฤษ ตอนนี้เป็นภาษาไทย
อ๋อ
อืม หาหัวมาใส่หม้อ มันเหมือนพิธีไล่ผีเลยอะ
แล้วหัว แล้วเอาอะไร
นี่ที่ไหนวะเนี่ย
หัวไข่เลยมาใส่หม้อ
นั่นน่ะดิ หัวผีมั้ง
ไม่มีแผนที่บอกเลย
อุ๊ยมีลูกกะตาใครไม่รู้ มอง แอบมองเราอยู่ตรงเนี้ย จ๊ะเอ๋ น
เฮ้ย
ี่
แอบดู
นี่เหมือนเตียงนอนเก่า ๆ มีมีดตกอยู่ด้วยอะ ที่นี่มีอาถรรพ์ชัวร์
มีขวาน
แจงว่า
อาถรรพ์แน่นอน เฮ้ยนั่นหัว
ไหนหัว
นั่นไง
เออ จริงด้วย ได้แล้วหัวที่ หนึ่ง
แล้วก็มีหมูหันนอนอยู่บน
อือ
เออหมูหัน
แจงเอาไปใส่ก่อน <chuckles> กลัว
ใส่ไหนมันต้องใส่
อ้าว ไม่ใช่ห้องนี้นี่
ใช่ต้องไปหาห้องไม่มีแผนที่เลย
แล้วแผนที่อะ อ้าว อย่านะ
เฮ้ยเจอหัวอีกหัวหนึ่งเก็บ
ว้าย ว้าย พี่กิต
โอ
พี่กิต
้ ว้าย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 
เออ มันมาไม่ได้พี่กิต มันมาห้องนี้ไม่ได้
อุ้ยอุ้ยตัวยาวแขนยาว
อย่า อย่าร้องไห้เลย ช่วยฉันออกไปจากที่นี่ด้ว
โอ้แขน โอ้แขนสามท่อน
ย ช่วยยังไงอะ เรายังออกไปไม่ได้เลยพี่กิตไปทางนู้น
โอ้นี่จุ๊บแจงห้องนี้
ไปทางนู้น โอเค เราไปทางนู้น
โอ้นี่ไม่ใช่ห้องพิธีอ่ะ
มันอ้อมหรือเปล่า
นี่มันห้องห้อง
ฉันเจอหัวอีกหัวแล้ว อึบ ได้แล้ว กลัว นี่ ๆ มันอยู่ฝั่งนู้น มันอยู่ฝั่งนู้นพี่กิต มันเหมือนจะมาตามแจงอะ
เอาล่ะงั้นดูห้องฝั่งนี้สิ
อึบ อุ๊ยตรงนี้เป็นห้องครัวเลยอะ
เฮ้ยออกข้างนอกอ่ะ ข้างนอกจุ๊บแจงข้างนอกมีหัว นู้น
ไปดิเปล่า โอ้โฮ หม้อบานเลย ว้าย โอ้โฮ อะไรวะเนี่ย เก็บหัวตรงนี้ก่อน
โอ้โห
ไม่ใช่อันนี้หัวโขน พี่กิต
นี่นี่ไกลๆดิไกลๆดิ
มันจะขยับไหมเนี่ย เจอแล้ว ๆ ๆ ๆ ฮึบ อย่านะอุ๊ยๆ
หยิบได้ยังหยิบได้ยัง
หยิบ หยิบแล้ว หยิบแล้ว
โอเค
ทำไมตอนนี้แจงมีอยู่หัวเดียวอะ
หยิบไม่ติดหยิบไม่ติดอยู่กับมือพี่อยู่กับมือพี่
โอเค
งุย
อย่านะ ไม่ใช่เราหันหลังแล้วมันเดินตามมานะพี่กิต
เกิน
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ อุ๊ย ๆ อะไรอะ เสียงอะไรอะ
เฮ้ยมันอยู่นั้นมันอยู่นั้นมันอยู่นั้น
เฮ้ย กลัวอะ ไม่กล้าไปเลยอะ
มันอยู่ตรงห้องที่เราที่แจงเห็นนั่นแหละอุ้ย เจออีกหัวหนึ่งเก็บมา
เอ๊ะ
เอาไม่ติดอะ ไม่ไม่ติดอะ ไม่ติดอะ
นั่นน่ะดิ แจงก็หยิบไม่ติดเหมือนกัน ตอนนี้พี่กิตมีกี่หัว?
หรือว่ามันให้วางทีละหัว
ฮะ ถามจริง
โอ้ no
แจง ask real
จริงด้วยเนี่ยเราเห็นหัวตั้งเยอะแยะมันไม่หยิบทีละหัว
โอ้โฮ ทำไมหน้าตามันเป็นอย่างงั้นน่ะ พี่กิตแจงว่าเราต้องอ้อมอะ
สวัสดีครับ อุ้ยอ้าวโดนเลย
อ้าว
โดนจก
<laughs> นี่ ๆ พี่กิตมา พี่ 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 พี่กิตมา แจงออกขวามา เฮ้ย ตรงนี้มีประตู
โอ้โหกว้างจัง
เข้าได้ไหม? เปิดไว้นะประตูอะ อันนี้ห้องนี้ไม่ใช่ ห้องนี้ไม่ใช่
อ่ะพี่มาดูห้องนี้
ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ก็โล่ง
โอ้อันนี้เจอหัว ได้หัวเดียวแหละ
หือ
ถึงเจอก็ได้หัวเดียว
เราต้องเอาไปทำพิธีทีละหัวหรือเปล่า?
คนละหัวไง
เปล่า
ไซส์มา
โอ้โฮ แล้วห้องทำพิธีมันอยู่ที่ไหนอะ ทำไมมันใหญ่จังอะ
วิอะไรองค์วิหัวใจใครนี่
กระทืบได้ไหมหัวใจเนี่ย หือ
เฮ้ยหัวใจนางรำอะ
โอ้ มีหัวอีก หา เจ็ด หัวนี่เราเจอเกิน เจ็ด หัวแล้วมั้ง
แต่พี่คิดว่าน่าจะเกินเจ็ดหัวแล้วก็เราเอามันแค่ทำพิธีแค่เจ็ดหัวแล้วเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ตรงนี้มีโลงใครด้วยก็ไม่รู้อะ โลงเปิดด้วยมีอะไรข้างในไหม
แอบได้ไหมเอาไม่ได้
เฮ้ย แอบได้
เอา เออว่ะแอบได้แต่แอบได้คนเดียวนะ
มา ๆ นี่ห้องน้ำ
ห้อง
ห้องน้ำ โอ้โฮ ส ส้วมยองเวอร์ มีหัวอยู่บนส้วมด้วย
โอ้ ยองไม่พอประตูไม่มี
ใช่
ทักทายซึ่งกันและกัน ทางนี้สิเฮ้ยนี่ อะไรอ่ะ
อ๋อ
นางรำโดนห้อยเหรอ
มันเหมือนมีคนโดนเส้นน่ะ ใช่
โอ้โห
เขาโดนเส้นไปแล้ว เป็นตอตะโก เป็นขี้เถ้าเลยดูดิ
โอ
น่ากลัวมาก้อะ
น่ากลัวเกิน อ่ะ กี่เท่าลอย กี่เท่าลอย
อืม เฮ้ย เจอแล้ว พี่กิตเจอแล้ว นี่ ๆ ๆๆใส่เลย
โอเค ลูกแจงใส่ลูกแจงใส่หัวหนึ่ง
ๆ
พี่พี่ใส่หัวหนึ่ง
เรียบร้อย เฮ้ย ๆ เหมือนเราใส่หัวแล้วมันได้ น่าจะเฮี้ยนขึ้นน่ะแจงเก็บแจงเก็บ
มันดิ้น
แจงเก็บ
ทุรนทุราย
เราเผาไปแล้ว สอง หัวนะคะทุกคน อันนี้คือหัวที่ สาม ไป อุ๊ยพี่กิต
เออเอาพี่
อันนี้เหมือนห้องแรกของเราเลยอะ
เออ
พี่กิตตรงนี้มีหัว
เอาพี่ พี่หยิบมาแล้ว พี่หยิบมาแล้ว
โอเค ๆ ไป ๆ ๆ ๆ เราไปต่อ วิ่งมา ๆ มันไปไหนแล้วไม่รู้อีผีนางรำนั่นน่ะ
ซ้ายซ้ายซ้าย ติดใจห้องนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้แฮะ
นี่ห้องพิธีกรรมอยู่นี่ ห้องพิธีกรรมอยู่นี่ จำได้ว่าข้างหน้ามีต้นไม้ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
<chuckles> พี่กิต พี่กิตมันมากินแจงแน่
สวัสดีครับ อุ้ยมันตกมัน
Oh my god
มัน มันอยู่หลังพี่ มันอยู่หลังพี่ โอ้
เจออีกหัว ใส่แล้ว ๆ
โอ้ย พี่วิ่งถอยหลังอยู่ พี่วิ่งถอยหลังอยู่
<chuckles>
เออโดนเลย
พี่แจ๊ค เห็นหน้ามันชัดไหม?
ชัดๆเลย
โอเค
แสดงว่าห้องนั้นมันอยู่ไม่ไกลนะ เอาจริงด้วย จริงด้วย
ใช่ๆ
เมื่อกี้มันมาเมื่อกี้ห้องไหนน้ำแจง
เราแค่หลงทางนิดหน่อย
ใส่หัวห้องไหน
นี่ ๆ ๆแจงพาพี่กิตไปใส่ก่อน มา ๆ
เมื่อกี้พี่ลากมันไปสักไกลเลย
ดีมาก นี่ ๆ อยู่นี่
โอ้โห
เห็นเปล่ามันอยู่ใกล้นิดเดียวเอง
โอ้ เราวิ่งไปหาตั้งไกล
<sighs>
เหลือสองหัว
ห้าแล้วอีกสอง หัว
ใส่แล้วหัวสุดท้าย
หัวเธอ ฉันจะปลด ปลดปล่อยแก
นี่แน่
นางรำ เราหนีออกมาได้แล้ว
วู้ฮู้
วู้
อีสานสตูดิโอ
เอาล่ะค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับ map ผีนางรำซึ่งเป็นผีไทยฉันจะบอกว่าเขาทำดีมากๆเลยนะคะและในที่สุดเนี่ยเราสองคนก็สามารถหลุดออกมาจากโลกหลังความตายแบบนั้นได้หลอนเนาะพี่กิตพอเป็นผีไทยแล้วมันน่ากลัวมากเลยอะ
โอ้ น่ากลัวจริง มันใกล้ชิดพวกเราไง
โอ้เอาเป็นว่านะคะถ้าใครอยากเล่นแล้วก็ไปเล่นกันได้นะคะกับ map นี้ที่มีชื่อว่า nangram เขาบอกว่ารู้สึกเขาจะมีการอัปเดตใหม่นะคะทุกคนซึ่งเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเยอะมากๆเลยแล้วตอนนี้หลายๆคนกำลังให้ความสนใจกันเยอะมากๆเลยด้วยสนับสนุน map ของคนไทยกันเยอะๆนะคะเราจะได้มี map ดีๆเล่นอีกเนาะสำหรับครั้งนี้เนี่ยถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
วันดี บ๊ายบาย
ย